ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเขาบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องของการจองวัคซีนผ่าน Google Form ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หลังจากที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะได้เปิดจองวัคซีนแก่หญิงที่มีอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์นะคะผ่าน Google Form โดยการที่สามารถสแกน QR Code นะคะหรือว่าคลิกลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะลงทะเบียนรับบริการ ขณะนี้นะคะยอดการจองวัคซีนเนี่ยมีแล้วทั้งสิ้น 72 รายด้วยกัน ที่จะได้รับคิวในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 คือซิโนแวคนะคะโดยทางโรงพยาบาลเนี่ยจัดไว้เป็นจำนวน 2 รอบนะคะที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี 2 โดยรอบที่ 1 ของเข็มที่1เนี่ยระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 สิงหาคม ในเวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ ส่วนรอบที่ 2 เข็มที่ 1 นะคะในระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 กันยายน เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ
ทางโรงพยาบาลยืนยันนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็จำเป็นสำหรับหญิงตั้งครรภ์ครับวัคซีนเข็มแรกเพื่อให้ร่างกายได้ทำความรู้จักกับวัคซีนก่อนเมื่อฉีดเข็มที่2ภูมิคุ้มกันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าหญิงตั้งครรภ์จะได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังคงต้องไปตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ตามนัดหมายนะครับโดยขอให้ป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัดตามมาตรการต่างๆครับสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างนะฮะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับนั่นคือมาตรการในการดูแลกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์12 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับก็เป็นการฉีดวัคซีนตามสูตรนะฮะที่ประเทศไทยเรามีการดำเนินการก็คือไข้ยี่ห้อนะฮะเข็มแรกเนี่ยเป็นซีโนแวคนะฮะเพื่อทำให้ร่างกายเรารู้จักกับเจ้าเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ก่อนโดยใช้เป็นแบบว่านวัตกรรมดั้งเดิมก็คือใช้เป็นเชื้อตาย
อืม ค่ะ อืม
เหมือนบาดทะยักพิษสุนัขบ้าอะไรประมาณนี้มันจะเป็นเชื้อที่ไม่ค่อยแรงนะฮะเข้าไปก่อนให้ร่างกายเนี่ยได้ปรับตัวก่อนนะฮะจากนั้นเว้นไปประมาณ3สัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
ฉีดเข็มที่2นะฮะก็เป็นแอสตราเซเนกานะฮะภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันเชื้อไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
-19 ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ